มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK วันนี้เราก็จะมาตีบอส tier แปดกันครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เพราะว่าเท่าที่จำได้ไอ้บอสตัวนี้มันเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไหวหรือเปล่านะ ก็วันนี้ผมมากับไอ้เจ้า Dying Light ครับทำไมเป็นตัวนี้เพราะว่ามอดเขาบังคับให้ใช้ตัวนี้ในการตีนะ ก็ไม่เชิงว่าบังคับแหละ คือเขาบอกให้ใช้ตัวนี้ตีครับ เอ่อ ไม่ใช่นะ อันนี้ครับ จะเป็น Dying Light แล้วก็ Galaxy ครับ คือแปลกๆเหมือนกันนะ ทำไมเขาให้ใช้บอส tier ห้าในการตีบอส tier แปด เท่าที่จำได้ไอ้หมอนี่แม่งโคตรโหด ส่วนไอ้ตัวนี้เรายังไม่เคยตีเลยครับ ไอ้ตัวนี้ไม่รู้นะ มาไหวหรือเปล่า พี่ชาย ไปลุยเออผมเตรียมยามาเยอะอยู่นะ ปวดหัวกับการหาของมาครับยานี่แหละ แม่งใช้เยอะครับ มันน่าจะมีตัวพิเศษหน่อยนะมาตีไอ้ตัวนี้มาละเอง Dream God แล้วเสียงแม่งโคตรดังเลยนะ ไอ้บอสตัวเนี้ยมาดิ รีบมาเลย ไม่เองก็ฆ่าละวะวันนี้ไปละ ไปนู่นละพ้นไปก่อน เออ ไปไหนอะไหนละอันนี้ไงพ้นไปดิพ้นเฮ้ยแม่งเราจะตาย ยืนแช่ไฟข้าดิเอง หืม ทำไรอะ ทำไรพ่นไปดิ พี่ตายได้ยังน้อง พ่น โอ้อะไรวะ ไฟ เออ ไฟดิ ตาย ไปละ หนีจากไฟ แม่เจ้าเองกูดาว อันตรายชิบหายเลย มาเลยจ้าน้อง ข้าจำได้ว่าเองโหด อุ้ย มาแล้ว เอาไปค้ำถ่อกันอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยขอที่ละตัวไม่ได้หรอวะ แล้วมันยืนคู่กันอ่ะ ขอทีละหนึ่งอ่ะ ปืน มาดีเอง ทีละตัว ไหนอะ ขอทีละหน่อ เฮ้ยได้อยู่ ตัวเดียว ตัวเดียวก็เสียวได้ ขอทีละหนึ่ง พ่น พ่น ของมันนี่ว่า หนีก่อนได้ไหมเอง เออ ใครไปอยู่ล่ะ เออแต่เองต้องอยู่ในไฟของข้า เฮ้ยจะตายครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไวจังวะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ พ่นไฟ พ่นดิน้อง กูดาวไม่มา อีกอยู่วะหืมมึงอะ พ่น พ่นไปดิ ไหนอะไฟของเราอะเออ อะไรอะเอง หืมทำอะไร ไป ล้มไปดี โอ้อีตัวนั้น รอก่อนเอง เฮ้ยรอก่อน ไปไหนละ อ๋อนั่น เย็นไว้น้องเย็นไว้ <laughs> เย็นไว้ เฮ้ย เฮ้ยมึงพ่นเออมึงพ่นเลย ตาข้าบ้างล่ะเอง เออมาอยู่นี่ มานี่ เฮ้ยเดี๋ยวไฟของใครกันแน่วะเนี่ย ไหนอะเอง หืม มึงจะทำไมวะ มองอะไรไม่ไม่เห็นอะ พ่นอีกที พ่นดีเนาะ เออ แบบนี้แหละที่ต้องการ ไปแล้ววะ เออโอ้โหแม่เจ้า รอ รอ skill cooldown สามสองหนึ่ง สามตัว เฮ้ยมึงแยกกันหน่อยดิ เออ โอ้ ต้องรอให้มันแยกกันก่อนอะ มาสามนี่คือเราแตกเลยนะ เฮ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันข้างหน่อย ไปนู่นแล้ว เอ็งมานี่เลย เฮ้ยมานี่เลยหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด ติด แล้วพ่นพร้อมกัน เผามัน เผามันฉันและเธอ เออย่างสด ย่างสดเอง อ๋อตายแน่ว่ะเองอะ ถ้ายืนอย่างนี้เองตายแน่ พ่นอีกทีดิเนาะ ขออีกทีเออ ฮะมันจะทำไมครับพี่ มึงดุมดีนะ ตายไปหนึ่ง <laughs> โอ้โหอะไรวะ อีกสองตัวอยู่ไหนอะ เฮ้ยขอทีละหนึ่งครับ อีบอสมันไม่เห็นหรอก ไปไหน ไอตัวนั้นอยู่ไหนวะ โอ้นู่น อีกตัวไปไหนอะ มานี่เองอะ อ้าวโนอาโม เดี๋ยวขี่หลังดิโอ้โห พ่นไปดิ เออ พ่นรัวๆเลย หืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย เดี๋ยวมันพ่นมาแล้วนะไฟของมันนี่ว่า หนีดิเอง เดี๋ยวโอ้โหจะตาย ไฟไฟของเราเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาเอง เดี๋ยวนี้ไฟของใครวะ เดี๋ยว เดี๋ยวไฟ ไฟโอ้โหไม่ทำอะไรไม่ถูกแล้วเอง หืม หืมมาดิ เออ เอามัน แล้วแม่งเลือดเยอะซะด้วยนะไอ้หมอนี่ ไอ้โกง พ่น พ่นดิน้อง เออ ไปสถานเดียว ไปสถานเดียวโอ้โหมาแล้วว่ะ อ่ะยืนแช่เลยอ่ะ ไม่ตายมั้งเอง จะตายหาเอา แม่งทิ้งไม่ได้เลยครับโอ้โห เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะหยุดเนี่ย ทีข้าบ้างละเอง ตีข้าบ้างละ โตน โอ้แม่เจ้ากว่าจะตายไอ้ตัวนี้ ล้มไปดิ อีกตัวอยู่ไหนอะ ไปไหนละ เจ้าช่วย เอ้า แล้วไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน อ๋อนู่นนู่นนู่น มานี่ดิเอง เองมานี่ดิ อ้าวสไปโนจะมาตีทำไมล่ะ ไปไหนล่ะ เฮ้ย น้อง ไม่ได้ครับ เห็นวงกลมไหม เราจะออกไปไม่ได้นะไม่งั้นบอสมันจะรีอ่ะ ผมจำได้อยู่ว่าไอ้บอสตัวนี้มันเป็นแบบนี้ ต้องรอมันเข้ามาครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มาดิ เอาไปไหนล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวบอสมันก็รีหรอก อืมไปไหนมาอืมไปไหนมาเพื่อนมึงตายหมดแล้วไปไหนมาเองอะ อืมไปไหนมา ดื้อดิ ดื้อดิแม่เองตายแล้วน่ะ อืมโดน โดน โดน หนีดิ พ่นน้องพ่นหน่อยดิ ของใครวะ ของเรานี่วะ อืมอะไรครับพี่ เดี๋ยวของใครกันแน่วะ ของมันนี่วะ เอ้ยโอ้โหแล้วเราติด จะตาย พ่น เออ โอ้อะไรวะทุลักทุเลชิบหายเลย ไปดิ ตาย ตาย มึงล้มได้หรือยังไอ้บอส ล้มแล้ววะ เออเรียบร้อย อ้าว แล้วได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นได้อะไรเลย อ๋อได้โซ แล้วไอ้โซอันนั้นมันหาจากไหนวะเนี่ย โอ้ดูยาดิ เหลือหกสิบอัน ไอ้โซนั้นน่ะมันอยู่ไหนวะ แล้วมันต้องใช้ยังไงวะเนี่ยอันเนี้ย อ้าวมันได้แค่นี้เหรอ โอ้พระเจ้ากูตีแทบตาย ไอ้โซนั้นนะครับ เฮ้ยผมต้องการโซอันนั้นว่ะ ไอ้โซที่มันสร้าง แท่น tier เก้า เอาเอาแม่งทิ้งกระสุนอีก โอ้ย เด้งเข้าตัวอะไรกันนักกันหนาเอง อ๋อมันมีโซนนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เนี่ย Ascendant Warship Essence กับ Descendant Warship เนี่ย มันหาจากไหนวะเนี่ย แม่เจ้าหัวจะปวด คือตอนนี้เราต้องได้มาไล่ตีบอสใหม่นะเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้าง อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ครับ แล้วคือหรือว่ามันต้องไปสร้างที่โต๊ะวะ ไม่ใช่ดิ คือตอนนี้ ผมอยากได้โซมันมาทำกีก้ากับ ริปเปอร์ คือที่จริงมันทำได้นะ มันมีสองแบบอะ ไม่รู้ว่าไอ้โซสองอันนั้นน่ะ มันหาจากไหนอะ ดูดิเกาะมันยังรีเลยครับ ตอนนั้นที่เราตีปลดล็อกแล้วมัน น่าจะบั๊กอะ อันนี้อีกอันหนึ่งอะ ไม่รู้ว่าเป็นของบอสตัวไหนอะ ดูดิ ไอ้โล่นี่ก็หายไป แม่เจ้า เออ ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ สำหรับการตีบอส tier แปดตัวแรกนะ ก็ค่อนข้างโหดเอาเรื่องเลยครับ ถ้าไม่ใช้ยาของ อาร์ อาร์ Potion ผมว่าไม่น่ารอดครับ ถ้าใช้ยาของตัวมอดนะ ตัวแรกไม่เท่าไหร่ครับ แต่สองตัวกับสามตัวนี่แหละมันจะยากนะ ต้องล่อมันมาตีทีละตัว ถ้าเจอรุมไม่น่ารอดนะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ